พี่โอมทำแบบนี้กับหนอนได้ยังไงอะ
พี่ไม่ได้ทำอะไรหนอน แม่หนอนแม่หนอนเป็นคนทำ
อะไรล่ะก็ทำด้วยกันอะ
พี่โอมทำแบบนี้กับหนอนได้ยังไง
นอน
พี่โอมทำแบบนี้กับหนอนได้ยังไง
นอนเดี๋ยวนอนตายแล้วนอนนอนเดี๋ยวนอน
หนอนรักพี่โอมหนอนรักพี่โอมทำไมพี่โอมพี่โอมทำแบบนี้กับหนอนทำไม
นอน เดี๋ยว นอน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 พอแล้วนอนพอแล้วลูกอย่าลูกโอ๊ย
หนอนไม่เคยลืมทุกเรื่องที่แม่ทำกับหนอน แต่หนอนก็ยังกลับมา และหวังว่าทุกอย่างมันจะดีขึ้น แต่หนอนคิดผิด หนอนไม่ควรกลับมาที่นี่ หนอนไม่มีความจำเป็นต้องเป็นห่วงอะไรแม่ทั้งนั้น แม่จะเป็นมะเร็งหรือจะเป็นอะไรตายเนี่ยมันก็เรื่องของแม่ไม่เกี่ยวกับหนอน
อ่ะนอน แม่ขอโทษนะแม่ขอโทษจริงๆแต่ใจเย็นๆก่อนนะลูกนะ ฟังแม่อธิบายก่อนนะลูกนะลูกนะฟังแม่อธิบายก่อน
มึงไม่ต้องมาเรียกกูว่าลูก มึงไม่ใช่แม่กู
ทำแบบนี้กับแม่ได้ยังไงอะ นี่แม่แล้ว
กูรู้ความจริงหมดแล้ว รู้มาตั้งนานแล้วด้วยว่าแม่กูคือใคร กูจะแจ้งความจับมึง มึงต้องไปอยู่ในคุก มึงทั้งสองคนต้องไปอยู่ในคุก
เดี๋ยวนอนเดี๋ยว
เฮ้ยนอน
นอนนอนเดี๋ยวนอน
นอน เฮ้ย สวยแล้วมึง เฮ้ยนอน
นอนนอนเดี๋ยวนอนเดี๋ยวรอแม่ก่อนนอน
เฮ้ย นอน คุณ ตายเฮ้ยใครช่วยหน่อยแล้ว สวยแล้วเฮ้ย
ยิ่งกอดยิ่งหน
วมันเหงา มันร้าวไม่เคยจะมั่นคง เมื่อคำว่าลงลอยผ่านไปช้าๆยิ่งกอดยิ่งรู้ยิ่งซึ้งว่าถึงวันหนึ่งก็ต้องลา แท้จริงคือภาพลวงตา เท่านั้น ไม่มีอะไรไกลกว่าแค่ความสัมพันธ์